สวัสดีผู้บัญชาการทุกๆท่านเลยนะครับ อยู่กับผมคนเดิมนะครับก็คือ Krirk-kun Azur Lane และณบัดนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ ทุกคนนะครับจะได้ทำความรู้จักกับสาว Azur Lane หรือ พวกสาวๆเรือรบที่ผมจะ ไปทำความรู้จักณบัดนี้ครับผม ส่วนพวกเธอนั้นจะหน้าตาเป็นยังไงนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมทั้งหลาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Azur Lane นะครับ เชื่อว่าใครๆหลายคนก็ต้องเคยรู้จักกับเกมนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆอนิเมะที่ชอบแนวตัวละครแบบโหดๆหรือชอบแนวเรือรบอย่างนี้นะครับ ตอนนี้แล้วน้องคนที่อยู่ข้างหน้านี้ครับก็คือน้อง เอริทวอนฮัตเทนนะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าวะ <laughs> หรือเรียกสั้นๆว่าฮัตเทนก็ได้นะฮะผมเรียกฮัตเทนฮัตเทนเรียกอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วแต่จะเรียกนะครับผมชื่อลงท้ายด้วยคำว่าฮัตเทน หลังจากที่ผมเนี่ยเข้าไปดูในส่วนของกาชาแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ หลังจากที่ผมจะพยายามไปสอบหาประวัติของเกม Azur Lane เนี่ย เพิ่มเติมแต่ผมนะครับก็ได้ไปเจอกับน้องคนนี้เข้านะครับผม ก็ไม่รู้นะครับว่า น้องเนี่ย จะถูกนำเข้า วันที่เท่าไหร่นะฮะ น้องคนนี้นะครับมีชื่อว่าอิมเพโลนะครับ หรือถ้าเรียกเป็นชื่อเต็มๆของเรือแล้วก็คือ RN Impelo นะครับผม อ่านถูกเปล่าวะ <laughs> ใช่เหรอวะ ผมไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าลงตัวอักษรด้านหน้าลงได้อะไรแต่ที่รู้คือน้องชื่ออิมเพโลนะครับผม แล้วก็ น้องอิมเพโลนะครับเป็น เรือประจันบานชั้นลิตาริโอลำที่ 4 ที่ สร้างขึ้นสำหรับ ลีเกีย หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะฮะ สร้างขึ้นสำหรับราชนาวีของอิตาลีในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ แล้วน้องนะครับได้รับการตั้งชื่อ ตามคำว่าจักรวรรดินะครับผมในอิตาลี ไม่ใช่ในโอ้โหพูดพลาดอีกแล้วกู ในภาษาอิตาลีนะครับผมในกรณีนี้นะครับ หมายถึงการยึดครองจักรวรรดิอิตาลีในแอฟริกาตะวันออกนะครับผมตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2479 นะครับ ดินแดนโซมาลีแลนด์นะครับผม โซมาลีแลนด์เอริเทรียนะครับ เอริเทีย โอ้โหอ่านยากเหลือเกินนะ และเอธิโอเปียนะครับผมอันเป็นผล มาจากสงครามอิตาลีนะครับ ครั้งที่ สองเธอถูกสร้างขึ้นภายใต้คำสั่งของโครงการขยายกองทัพเรือปี 1938 นะครับพร้อมกับเรือลูม น้องสาวของเธอนะ น้อง ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าน้องคนนี้นะครับจะถูกนำเข้าเกม Azur Lane วันที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมดูประวัติแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าน้องคนนี้จะถูกนำเข้ามาใน ปลายเดือนมีนานี้นะครับ ผมก็จะลองติดตามผลงานนะฮะ เรามาดูซิว่าน้องเป็นเรืออะไรกันแน่นะฮะ ผมได้เข้าไปดูแล้วนะฮะเป็น ไม่เชิงว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินหรือไม่เชิงเป็นเรือประจันบานนะแต่ในประวัติบอกเรือประจันบาน แล้วผมก็ไปค้นหารูปเป็นน้องเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินหรืออะไรกันแน่นะฮะ โอเคฮะเรามาเริ่มด้วยประวัติเรือของน้องกันเลยดีกว่านะครับผม เรือของน้องก็ชื่ออิมเพโลนะครับ เป็นเรือจักรวรรดิอิตาลีนะครับถูกก่อสร้างโดย อันซันโด เจนิวนะฮะ ถูกวางกระดูกงูเรือเมื่อวันที่ 14 พฤษภา ปี 2481 นะฮะและถูกปล่อยลงน้ำเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกา 2482 นะฮะ ก็ถือว่าใช้เวลานานพอสมควรนะครับสำหรับเรือของน้องคนนี้นะฮะ ก็ความยาวของน้องนะครับจะอยู่ที่ ไม่ใช่ความยาวของเรือน้องนะครับจะอยู่ที่ 240.7 เมตรนะฮะหรือเท่ากับว่า790 ฟุตนะฮะ ส่วนการติดตั้งไฟก็ หม้อ เป็นหม้อต้ม ยาโรนะฮะ ถูกหรือเปล่าวะ ถูกเป็นหม้อต้มยาโรนะฮะ8หม้อแล้วก็ กำลังเครื่องยนต์เนี่ย 128,000 แรงม้านะครับผมก็หรือเท่ากับ 95,000 กิโลวัตต์นะครับผมส่วนแรงขับน้ำนะครับจะอยู่ กังหัน จากการหาไอน้ำนะครับผมอยู่ที่4ใบนะครับหรือที่เรียกว่าใบจักร4ใบนั่นเองความเร็วของน้องนะครับจะอยู่ที่56 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะหรือถ้า เรียกเป็นไมล์ก็35ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับผม ก็ถือว่าทรงพลังมากๆเลยนะ เกราะของน้องนะครับจะ น่าจะสายพานหลักเลยก็คืออยู่ที่350 มม 350 มิลลิเมตรนะฮะหรือเท่ากับ14 นิ้วนะ แหมถือว่าเป็นเรือที่เกราะน่าจะหนาพอๆกับ T95 เลยครับผมไอ้นั่นมันรถถังไม่ใช่เรือรบไอ้บ้าเอ้ย ป้อมเกราะของป้อมปืนนะครับ เอ๊ะป้อมปืนไม่ใช่ป้อมปืนนะก็คือ350 มม.นะ หอบังคับการก็อยู่ที่260 มิลลิเมตรหรือเท่ากับ10 นิ้วนะครับผม บรรทุกเครื่องบิน3ลำนะผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินหรืออะไรกันแน่นะครับผม ยังไงก็ถ้าน้องคนนี้นะครับถูก นำเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยก็ ใครที่เป็นแฟนๆ Azur Lane และติดตามผลงานอยู่ตอนนี้นะครับลองไปสุ่มกาชาแล้วก็เอาน้องมาให้ได้นะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจว่าน้องเนี่ยจะ สำเนียงจะคล้ายๆลัฟฟี่หรือเปล่านะเพราะว่า หน้าตาดูง่วงๆนะครับผม ส่วนภาพที่ผมไปเห็นมานะฮะเป็นภาพเป็นโมเดลนะครับผมก็ยังไม่แน่ชัดเลยว่า ภาพจริงของเรือน้องเนี่ยมันเป็นยังไงนะผมได้ไปดู ค้นหาภาพมาแล้วนะฮะ ส่วนเรือภาพจริงเนี่ยมันก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับผมเป็นภาพขาวดำนะ ผม ก็ยังงงๆอยู่นะครับว่าน้องเป็นเรืออะไรกันแน่นะผมก็ จะพยายามค้นหา เรือน้องต่อไปนะฮะ ถ้าน้องเป็นเรือประจันบานก็โอเคเรือบรรทุกเครื่องบินก็ดีครับผม จะเป็นเรืออะไรก็ได้ฮะสำหรับ น้องนะผมก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว คือทุกคนผมก็รับได้หมดนะฮะ พอเจอมายิ้มน่ากลัวนะฮะเทน <laughs> ยิ้มเหมือนจะคิดร้ายอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็วันนี้ก็คงไม่ได้มาอะไรเยอะครับผมแค่มาดู มาติดตามผลงานของน้อง Azur Lane นะที่จะเข้ามาใหม่ในปลายเดือนมีนานะผม ถ้าใครรู้เรื่องแล้วก็ลองไปติดตามดูนะอาจจะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนะผมขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าการหาข้อมูลของผมเนี่ยผมอาจจะหาแบบไม่ครบถ้วนนะหรือบางครั้งก็หาแบบข้ามๆผ่านๆนะฮะ ก็คือผมยังไม่จริงจังพอนั่นแหละนะ แต่ผมก็ยังโอเคแล้วแหละที่ ผมเนี่ยได้ศึกษาอะไรกับพวกน้องๆน่ารักน่ารักพวกนี้ด้วยนะฮะ และใครนะครับที่ชอบตัวละครตัวไหนและอวยตัวละครตัวไหนที่สุดนะฮะใครที่เล่นเกมนี้อยู่เนี่ยอาจจะ สะสมเพชรไปหาแหวนแต่งงานได้นะครับผมตอนนี้ก็คนรักของผมก็เป็นแถวเลยนะฮะ เลือกเอาครับผมถ้าได้ตัวละครพวกน้องๆพวกนี้มาแล้วเนี่ยลองอวยดูแล้วถ้าเราชอบส่วนไหนเราก็เสริมตรงนั้นยังไงก็ได้ครับผมตอนนี้ก็ เลเวลของผมมันก็100กว่าแล้วนะ เลเวลตัวละครของน้องนะฮะเยอะสุดเลยก็คือ Enterprise นะผมรองลงมาก็คือ Fuso Meta นะ กว่าจะทำให้น้องรักได้นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะผมสำหรับพวก น้องๆที่เป็น beta นะ meta ไม่ใช่ beta meta นะผม โอเคครับสำหรับ ครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับแค่มาติดตามผลงาน Azur Lane นะครับผมโอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ เกม Azur Lane นะครับผมก็ลืมบอกไปตอนแรกว่าผมเนี่ยจะ เอาประวัติน้องตัวละครตัวใหม่ที่จะเข้ามาในเกมนะครับผม ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ผมขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับผมมียังไงกันบ้างครับถูกใจน้องคนไหนหรือถ้าใครสนใจอยากจะโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับโหลดได้เลยนะครับผมเป็นเกมฟรีนะครับ แล้วก็ โหลดมาเล่นแล้วเนี่ยก็ ทุกคนต้องอดทนรอหน่อยนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ดาวน์โหลดค่อนข้างที่จะนานมากๆนะครับผมแล้วก็มีหลักการสอนเยอะแยะมากมายเลยนะ ถ้าใครอยากจะเล่นนะครับก็ ให้อดทนนะครับอย่าทนไม่ไหวนะฮะ อย่าอ่อนเหมือนผมนะตอนแรกๆผมก็อ่อนนะ คือแบบหลักการสอนเยอะมากครับผมจนตอนนี้ก็ปัจจุบันนี้ผมก็เลเวลกลับมาเยอะขึ้นแล้วนะครับผม โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูเลยก็ยังได้นะครับผม แล้วก็ ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามคลิปนี้นะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อน สวัสดีด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ